รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ สำหรับท่านใดที่มองหารถเก๋งสำหรับสายผ่อนนะคะ ต้องการผ่อนค่างวดสบายๆ ไม่อยากใช้เงินก้อน คันนี้เลยค่ะทุกท่าน เป็นรถ Suzuki Swift นะคะ คันเล็กกระทัดรัด และประหยัดทุกการเดินทางค่ะ วัยรุ่นชอบนะคะ หนึ่งจุดสอง GA Auto นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบสอง ไม่แก๊สค่ะ เลขไมล์ สองแสนสี่พัน กิโลเมตรนะคะ เกียร์ออโต้ โครงสร้างสวย ภาษี หกเก้า แบตดี เครื่องดี เกียร์ดี คุ้มราคา จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ รถประวัติดีนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ค่ะ และผ่อนค่างวดเพียงเดือนละ สามพันสองร้อย บาทต่องวดนะคะ หกสิบ งวดด้วยกันค่ะ ตัวรถนะคะอยู่ที่หนองเบนจังหวัดนครสวรรค์ หรือสำหรับท่านใดนะคะที่ถูกใจคันนี้และต้องการตัดสดนะคะ โทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรใส่ให้นะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ